หลังจากที่เรานำกระป๋องแล้วก็ตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งตัวกระป๋องแล้วก็ฝากระป๋องค่ะจากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะใช้ตะปูที่เรามีนะคะหรือใครจะเจาะด้วยกรรไกรหรือวัสดุอย่างอื่นที่มีก็ได้นะคะเจาะตรงกลางให้เป็นรูค่ะทั้งฝาแล้วก็ทั้งก้นกระป๋องนะคะจากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะนำยางสองเส้นนะคะมาผูกให้ติดกันค่ะจากนั้นนำเทปแล้วก็ถ่านนะคะพันเข้ากับยางค่ะและนี่นะคะคือตัวยางที่เราผูกติดกันแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะนำถ่านแล้วก็เทปนะคะมาติดเข้ากับตรงกลางของตัวยางนะคะโดยใช้ถ่านนะคะ ผูกไปที่ตรงกลางค่ะหลังจากนั้นใช้เทปแปะนะคะและนี่คือตัวยางที่เราติดด้วยถ่านเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะนำด้านหนึ่งของยางนะคะสอดเข้าไปในรูฝาที่เราเจาะไว้แล้วค่ะหลังจากนั้นเราจะทำนำลวดหนีบกระดาษนะคะเป็นตัวยึดไว้ไม่ให้ยางหลุดค่ะและนำอีกด้านหนึ่งนะคะจะสอดสอดเข้าไปในก้นรูของกระป๋องนะคะแล้วก็ใช้คลิปหนีบกระดาษนะคะ ยึดไว้ไม่ให้หลุดเหมือนกันค่ะอันนี้คือตัวอย่างฝาที่หนูเจาะหนูเอายางสอดเข้าไปในรูที่เจาะไว้เรียบร้อยนะคะอันนี้ก็คือคลิปที่เรายึดไว้ค่ะโดยวิธีการสอดของหนูนะคะก็คือจะใช้ลวดที่มีค่ะมัดกับยางแล้วก็สอดเข้าไปในรูที่เราเจาะไว้ค่ะอันนี้ก็คือฝานะคะแล้วเราก็จะทำแบบนี้ทั้งฝาแล้วก็ก้นกระป๋องค่ะอันนี้นะคะก็คือกระป๋องที่หนูใส่ยางทั้งสองด้านทั้งฝาแล้วก็ก้นนะคะโดยใช้ลวดยึดกระดาษยึดไว้นะคะจากนั้นเราก็จะปิดฝาให้แน่นค่ะ มันอาจจะปิดยากนิดนึงนะคะเพราะว่าหนูห่อกระดาษไว้นะคะ หลังจากที่เราปิดฝาเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะมาทดลองหมุนกันค่ะ หลักการทำงานของ roll back นะคะก็คือจะหยุดกลิ้งเมื่อพลังงานหมดค่ะหรือพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนะคะก็คือพลังงานที่เก็บสะสมในวัตถุที่มีการยืดหยุ่นได้ค่ะสูตรนะคะก็คือ อี พี เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสองค่ะ อี พี ก็คือพลังงานศักย์ยืดหยุ่นค่ะ K คือค่านี้ของยางค่ะแล้วก็ X คือระยะยืดค่ะวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ